สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้วันอังคารที่ 3 ธันวาคม 2567 นะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้าขายนะครับ อันนี้เป็นสินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็ง อันนี้เป็นมีดมาสเต้นะครับ รุ่นยาวครับ ยาวพิเศษนะครับ สันจะหนา 5 มิลนะครับ คมยาว 17 นิ้ว 4 หุนครับ คมยาวนะครับ กว้าง 2 นิ้ว 4 หุนครับ ตัวกว้างนะครับ 2 นิ้ว 4 หุน ด้ามไม้พยุงทองนะครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้ 2 4 6 8 9 10 11 นะครับ ด้ามยาว 6 นิ้วครึ่งครับ ด้ามจะยาวนะครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้เป็นไม้พยุงทองนะครับ ครับ สันจะหนา 5 มิล ขายนะครับ ท่านใดสนใจ โทรมาสอบถามได้ครับ เรามีบริการเก็บปลายทางครับ ครับ คมครับ คมจะประมาณนี้ครับ ครับ คมนะครับ เป็นมีดมาสเต้นะครับ รุ่นยาวนะครับ ตัดกิ่งไม้ดาย่าครับ ท่านใดสนใจรุ่นยาวนะครับ โทรมาสอบถามได้ หรือว่าโทรมาสั่งทำได้ครับ ด้ามยาว 6 นิ้วครึ่ง ไม้ไผ่แห้งครับ ขาดครับ หลังจากฟันไม้ไผ่แห้งขาดแล้วครับ ผม ยังเหมือนเดิมครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บปลายทางครับ เป็นมีดมาสเต้นะครับ จับสองมือได้นะครับ ด้ามยาว 6 นิ้วครึ่งครับ เป็นด้ามไม้พยุงทองนะครับ ยาว ผมยาว 17 นิ้วครึ่งนะครับ 17 นิ้ว 4 หนครับ กว้าง 2 นิ้ว 4 หน สันหนา 5 มิล สนใจโทรมาได้เลย มีฝัก ท่อ PVC ผูกเชือก แถมให้หนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวจะผูกเชือกให้เลยนะครับ สนใจโทรมาได้เลยครับ มีบริการเก็บปลายทางครับ เดี๋ยวจะลงราคาลงเบอร์โทรให้นะครับ ขอบคุณครับ